ตอนนี้นะครับอาเธอร์ข้างล่างเนี้ยมีอะไรบางอย่าง เป็นสัตว์ร้ายสัตว์แบบสัตว์ดุอ่ะถ้าอยู่ในน้ำจะมีสัตว์อะไรครับ ปลาฉลามใช่ไหม ไหน อุ้ยนี่ไง นี่ปลาฉลามเราได้เห็นว่าเห็นปลาฉลามเปล่านี่เดี๋ยวเราจะเอามือไว้ตรงนี้เราลองเอามือไว้ตรงนี้ก่อนอุ้ยอุ้ย มาได้ไงเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ยายอะ อาเธอร์หนีไปอาเธอร์หนีไป ลุงเอฟจะพาไปเล่นบ้านลมที่ใหญ่มากไปไหมเดี๋ยวพี่คนนี้จะพาไปโอเคไหมครับ ไป ไปเร็วไปเร็วโอ้ ใหญ่ที่นี่เป็นบ้านลมใหญ่มาก
มีนี่ด้วยบ่อบอลตรงนู้น
เหรอมีบ่อบอลเนี่ยเหรอครับอุ้ยไปดูไปดูไปดู โอ้ยอาเธอร์แทมโพลีนที่เราชอบ นู่นไงแทมโพลีนที่เราชอบไปแทมโพลีนดีกว่า อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย นี่อาเธอร์ เดี๋ยวอาเธอร์มานั่งตรงนี้ได้ไหมเลือบจะเอาอันเนี้ยโปะตัวให้หมดเลยอาเธอร์นอนลงนอนลงเลยแล้วเราจะเอาอันนี้โปะตัวตอนนี้อาเธอร์เล่นแทมโพลีน อาเธอร์ อาเธอร์ครับพี่เขาหายตัวไป ไม่รู้อยู่ไหนอาเธอร์ไปตามหาเร็วเมื่อกี้มีพี่คนนึงเขาเดินมาทางนี้ครับแล้วเขาก็หายออกไปเลย เราไม่รู้ว่าหายไปไหนเราต้องไปตามหาเร็วเร็ว
Okay.
โอ้ลงมาแล้วน้องเมื่อกี้มีคนเข้าไปตรงนู้นแล้วเขาก็หายตัวไปเลย เราไปตามหากัน
Okay.
ไปตอนนี้ครับไปแล้ว อาเธอร์มาแบบว่าลุยน้ำมาเลยเราต้องลุยน้ำเข้าไปตอนนี้น้ำท่วมไปหมดแล้ว เกิดอะไรขึ้นไหนเฮ้ยแขนใครอะ เนี่ยมีหัวด้วย อ้าว อยู่นี่นี่เองโอ้โห อ่ะอาเธอร์มาแล้วอุ้ยนี่ไง โอ้ยังไม่ทันหาเลย ไปแล้วต่อไปโทมาเธอร์โทมาเธอร์เลยต่อไปโทมาเธอร์เอ้ยเอ้ย โอ้โห ตอนนี้บ้านเราน้ำท่วมไปหมดเลย อีกคนนึงอ่ะอีกคนนึงอยู่ตรงนี้เปล่า อ้าว มาต่อไปตอนนี้นะครับน้ำท่วมบ้านไปหมดแล้วตอนนี้อาเธอร์กำลังที่จะหาทางขึ้นไปที่สูงเพื่อป้องกันน้ำท่วม โอ้ขึ้นมาแล้ว บนนี้คืออะไรเนี่ย คือสไลเดอร์นี่นะ ถ้าไหลลงไปลงน้ำเลยนะอาเธอร์ไปแล้วอาเธอร์ไปแล้ว โอ้โห โอ้โหโอ้โห ตอนนี้นะครับอาเธอร์ข้างล่างเนี้ยมีอะไรบางอย่าง เป็นสัตว์ร้ายสัตว์แบบสัตว์ดุอ่ะถ้าอยู่ในน้ำจะมีสัตว์อะไรครับ ปลาฉลามใช่ไหม ไหน อาเธอร์ห้ามโดดลงไปนะถ้าโดดลงไปนี่ปลาฉลามกัดเลยนะนี่มาอยู่ตรงนี้ก่อนมาดูปลาฉลามตรงนี้นี่ เฮ้ยนี่ไง นี่ปลาฉลามเราได้เห็นว่าเห็นปลาฉลามว่านี่เดี๋ยวเราจะเอามือไว้ตรงนี้เราลองเอามือไว้ตรงนี้ก่อนอุ้ยอุ้ย โอ้ไหนอาเธอร์ลองเอามือที่เอามือไว้ตรงนี้สิ นะครับ ขอจับปลาขอจับปลานะเอ้ยโอ้โหดุมาก ตอนนี้มีปลาฉลาม3 ตัว3 ตัวอยู่ข้างล่างอุ้ย โอ้โหดุมากเดี๋ยวเราจะรีบไปลงตรงนู้นครับเราจะดูว่าปลาฉลามตามทันหรือเปล่ามาแล้วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว มาแล้ว อุ้ยมาได้ไงเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่าอาเธอร์หนีไปอาเธอร์หนีไป อาเธอร์หนีเร็ว เอา โอ้โหปลาฉลามขึ้นมาบนนี้ได้ไงอ่ะ ไม่ตาลาเล่ตาลาล่า ที่เขาใส่รองเท้าอ่ะใช่ไหม อ้าว โอ้โห ได้ อาเธอร์ไปอาเธอร์ไปขึ้นอีกอาเธอร์ไปขึ้นอีกมาแล้วหนึ่งคน ต่อไป มาอีกแล้วมาอีกสองคนโอ้โห อาเธอร์รอด้วยรอด้วยรอด้วย อ้าว หายอ้าวอาเธอร์ อาเธอร์ถอยเริ่มจะลงแล้วอาเธอร์ถอยลง หนึ่งสอง โอ้โห คิดเงินหน่อยครับคิดเงินหน่อยโอเค เอาออกมาแล้วนี่ไหนดูหน่อยสิวันนี้ได้เงินกี่บาท ดูสิ ปึ๊บอุ้ยมันเปิดไม่ออกอะออกแล้วออกแล้ว โอ้เงินเยอะเลยนะเนี่ย โอ้เฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเขาเอาเงินเรา เฮ้ยเขาเอาเงินเราเฮ้ยไปแล้วเฮ้ย ทุกคนเขาหนีไปแล้วเขาเอาเงินของเราไป หรือว่าไปแจ้งตำรวจก่อน ไปแจ้งตำรวจ ไปวิ่งไปแจ้งตำรวจตรงไหนตำรวจอะตอนนี้นะตอนเนี้ยนี่พ่อค้าหยุดก่อนตอนเนี้ยคนที่ขโมยของเราไปอะเราไม่รู้ว่าเขาไปไหนแล้วต้องไปตามหาเบาะแสแล้วล่ะ ไปเร็ว ไปทางไหนไปแล้วไปแล้ว โอ้นี่มันรถตำรวจนี่นะเอาขี่รถไปจับโจร เอาขี่ไปแล้วไปแล้วตอนนี้นะเราจะขี่รถตำรวจไปจับโจรโจรที่ขโมยตังค์ของเราไป อ่ะเราต้องเรียกกำลังเสริมครับเดี๋ยวขอกดก่อนติ๊ดติ๊ดติ๊ดมีขโมยครับมีขโมย มาเร็วมาเร็วเอาละครับตอนนี้เราเรียกกำลังเสริมแล้วนะฟิล์ม เก็บไว้ อ่ะไปเราไปดูซิว่าโจรคนไหน เฮ้ยนี่โจรนั่นไงนั่นไงโจรมา โจรมาแล้วไปตอนนี้โจรน่ะหายตัวไปแล้วลุงเอฟจะไปตามโจรแล้วเธอตามมา นู่นโจรเขาไปนู่นแล้วนะไปเลี้ยวไปเลี้ยววิ่งไป ไปเลี้ยว ไป โอ้โหมีอาวุธด้วย ไปตามเบาะแส ไปเลี้ยวไปเลี้ยว ตามตรงนี้ก่อนดูตรงนี้ก่อน ในร้านนี้มีเปล่ามีโจรเปล่า ไม่มีตรงนู้นล่ะไปตรงนู้นสิ เอ้า ไปไหนแล้วไปไหนแล้วเฮ้ยนั่นไงนั่นไงโจรโจร โจร เฮ้ย โจรมา โจรครับเอาตังมา ไม่ได้อยู่กับผม อ้าว อุ้ยเอาตังมาจากไหนกัน ไปขโมยมาหรือเปล่า
จำได้ว่ารวยมากแต่ เงินหาย
อ้าวหายเงินหายเหรอครับอุ้ยน้าฟิล์ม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  มานี่ก่อนน้องคนนี้มาแจ้งพวกเราว่าเงินหาย นี่ไงอุ้ยคนนั้นเป็นโจรหนีไปแล้ว หนีไปแล้ว มีโจรเกิดขึ้นครับอาเธอร์เราต้องรีบไปจับโจร
Okay.
มีโจรเกิดขึ้นไปเร็ว ไปไหนแล้วนะฟิล์มไปไหนแล้วโจรอ่ะ นู่นนะไหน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 โอ้ ตาลายไปหมดไม่รู้คนไหน คนนี้หรือเปล่าโอ้จับได้แล้ว อาเธอร์ปล่อยที่ ไหนเงินใครมาดูก่อนเงินใคร เงินใคร
ฉันต้องพ้นจากเข้า